สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูเด็ดๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะจัดเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงเครื่องแน่นค่ะเพื่อนๆค่ะ อันดับแรกเลยเราก็ไปหั่นเจ้าไก่ก่อนเลยนะคะ พี่การล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็หั่นนะคะ เราก็หั่นแบบเอ่อยาวๆนะคะ นิดนึงเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทอดเนี่ยเขาจะได้สวยงามนะคะเพื่อนๆ หั่นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปคั่ว พริกแห้งเม็ดใหญ่ก่อนเลยนะคะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูนี้จัดหนักเลยค่ะ เครื่องแน่นๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทอดพริกเสร็จสับเรียบร้อยก็พักเอาไว้นะคะ เพื่อนๆให้เขาเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอามาหั่น ต่อไปนะคะ เราก็เอ่อมาหั่นเจ้าพริกเขียวเหลืองแดงของเราเลยค่ะ นะคะ หั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เอาเม็ดออกค่ะเพื่อนๆ สีสันสวยงาม สีเหลืองสดๆ แดงสดๆ เขียวสดๆ ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หั่นพริกเขียวเหลืองแดงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ไปทำวัตถุดิบตัวอื่นนะคะ เราต้องหั่นเอ่อเตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อยนะคะ เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะทำการทอดไก่ก่อนแล้วกันนะคะ เอาไก่นะคะ แล้วก็ใส่แป้งเอ่อทอดกรอบลงไปนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็จัดการทอดเลยค่ะเพื่อนๆ พอเขาเหลืองสุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยเอ่อพักเอาไว้ให้เย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ เวลาทอดก็ใช้ไฟเอ่อปานกลางนะคะเพื่อนๆ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาสุกกรอบเหลือง อร่าม เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ไก่ทอดของเรานะคะ เรามาดูวัตถุดิบเครื่องปรุงของเราเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีเนื้อไก่ แป้งทอดกรอบ น้ำมันสำหรับทอด พริกแห้งเม็ดใหญ่ เม็ดมะม่วงหินมะพร้านต์ เกาลัด แปะก๊วย พุทราเชื่อม พริกเขียวเหลืองแดงนะคะเพื่อนๆแล้วก็หอมใหญ่ต้นหอม ซอสพริกซอสมะเขือเทศกระเทียมสับซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆนะคะต่อไปนะคะเราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะเพื่อนๆใส่น้ำเอ่อกระเทียมของเราไปผัดให้เหลืองหอมนะคะให้สุกเหลืองหอมนะคะ เครื่องปรุงเราจะเยอะมากนะคะเพื่อนๆเครื่องแน่นๆเลยค่ะใส่หลายอย่าง อร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะพอกระเทียมเหลืองได้ที่เราก็ใส่ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศลงไปนะคะอันนี้พี่การใส่ผสมไว้แล้วนะคะอย่างละครึ่งนะคะเพื่อนๆลงไปผัดเลยค่ะ พอเราผัดสุกได้ที่เราก็ใส่พริกเขียวเหลืองแดงลงไปผัดก่อนเลยนะคะเพราะเขาจะสุกช้านะคะเราก็ใส่ไปก่อน ส่วนไก่เนี่ยเราใส่ทีหลังเพราะเขาสุกอยู่แล้วนะคะเติมด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะซีอิ๊วขาวนะคะ ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เมนูนี้จะออกหวานนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เราก็ชิมรสดูนะคะชอบตัวไหนใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะเอารสที่เราชอบนะคะเพื่อนๆต่อไปแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดได้เลยค่ะ พอผัดได้ที่นะคะเดี๋ยวเราก็ใส่วัตถุดิบตัวอื่นลงไปได้เลยนะคะเกาลัดแล้วก็สุกแล้วนะคะ แปะก๊วยก็สุกแล้วเช่นกันค่ะผัดเลยค่ะ ที่การต้มเรียบร้อยแล้วแปะก๊วยนะคะ ตามด้วยพุทราเชื่อมนะคะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นใส่อะไรเยอะแยะนะ รับรองอร่อยแน่นอนทานเล่นก็ได้ค่ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะตามด้วยไก่ที่เราทอดไว้เลยค่ะ พริกแห้งทอด คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน น่าทานไหมคะเพื่อนๆขา สีสันสวยงามมากๆเลย ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เครื่องแน่นนะโรยด้วยต้นหอมนะคะ ทานวันนี้ทานกันแบบจุกๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จัดไปแบบ แน่นๆทานเล่นๆก็ได้นะคะเพื่อนๆเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟเลยสิคะ หอมทะลุออกมาจอแล้วนอกจอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สมาชิกในครอบครัวก็ต้องบอกว่านี่ชอบมากๆเลยค่ะต้องขออีกแน่ๆเลยค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเครื่องแน่นของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ